สามารถพ้นจากกิเลสนั้นได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ไม่ใช่เฉพาะแต่การบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อน เราก็เคย ล่อนันทะด้วยมาตุคามเหมือนกันนะ พอพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายก็สนใจเอ๊ะมีเรื่องอะไรอีกในอดีต พระพุทธองค์ก็เลยถือโอกาสเล่าว่าในอดีตกาล นะมีพ่อค้า พ่อค้าเมืองพาราณสีก็จะเอาของใส่หลังลา ไปเที่ยวขายอย่างต่างเมืองไปที่เมืองตักกศิลา พอไปถึงเมืองตักกศิลาแล้วก็จะปลด ลาให้ออกหากิน จนกว่าจะขายของหมดแล้วก็จะเอาคาม เอาลามาผูกเดินทางกลับ ระหว่างที่ลาออกไปหากินก็ไปเจอนางราตัวหนึ่ง พอไปเจอนางลาเข้า นางลาก็พูดไปพูดมาหนักเข้า พูดจาไปเกิด เจ้าลาก็เกิดหลงไหลพอใจนางลาเสียแล้ว พอพ่อค้าขายของหมด ก็เรียกลามา จะเดินทางกลับ ลาไม่ยอมกลับซะแล้วนะ เอพ่อค้าก็เลยขู่ ไม่กลับแล้วไม่กลับเดี๋ยวจะเอา ประตักยาวสิบหกนิ้วแทงเจ้าซะ ไม่กลัว จะแทงก็ไม่กลัวถ้าถ้าทำอย่างนั้นเราจะสลัด ของทิ้งให้หมดนะ ลาพยศนะ เนี่ย ปรากฏว่าพ่อค้า ก็เลยเอ๊ะแปลกดีแปลกคนนี้ก็เลยมองไปรอบๆไปเจอนางลายืนอยู่ ก็รู้ได้ทันทีว่าโอ้เจ้านี่รักผู้หญิงเสียแล้วนะ ก็เลยพูดปลอบใจว่าเอาเถอะเจ้าลาเอ้ย เมื่อไปถึงที่เมืองของเราแล้วเราจะพานางลา ที่มีร่างกายงามทุกอย่างหน้าเหมือนสังมาให้เจ้านะ อย่างนั้นเหรอ อ่าถ้าอย่างนั้นก็ ยินดีที่จะไปที่จะกลับ แล้วจะพยายามจะเดินให้เร็วอีกเท่าตัวเลยนะ พอเดินทางกลับมาได้สักสองสามวันทวงถามแล้ว ลาทวงถามพ่อค้าว่า เอายังไงที่ว่าจะเอานางลามาให้เอาเถอะเราไม่ผิดสัญญาหรอก แต่ว่า สำหรับ ภรรยาของเจ้าก็ดีลูกของเจ้าที่จะเกิดขึ้นมาก็ดีเราไม่เราไม่รับเลี้ยงด้วยนะ นะเราจะให้อาหารเฉพาะเจ้าตัวเดียวเท่านั้น ส่วนภรรยาของเจ้า ลูกของเจ้าเจ้าต้องรับผิดชอบเลี้ยงหาเอาเองนะ พอลาได้ฟังฉะนั้นคอตก <laughs> ของตกเอ๊ะเราจะไปหากินได้เลี้ยงตัวเองยังไม่พอนะ ก็เลยเลิกความตั้งใจแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า ลาในอดีต นั้นก็คือพระนันทะในปัจจุบันนี้ ส่วนพ่อค้าในอดีตนั้น ก็คือเราตถาคต ส่วนนางลาในอดีตนั้นก็คือ เจ้าสาวนาง ชนบทกัลยาณีเนี่ย ชีวิตมันเวียนว่ายตายเกิดมันซ้ำรอย แต่นั้นมันเป็นเป็นวงอยู่ใน เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่มาเป็นมนุษย์มันก็ยังมีความเกี่ยวข้องมาเจอกันแล้วก็พอใจติดใจเหมือนกัน นะ นี่คือ เรียกว่าเพราะอะไรเพราะความหลง ความหลงความติดอยู่จาก สิ่งที่จริงๆแล้วชีวิตเนี้ยมันเป็นของไม่สวยไม่งาม จริงไหม ถ้าเรามองไปเนี่ยภายในเป็นยังไง เต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะกระดูกโครงเป็นโครงกระดูกมีเนื้อมีเลือด เรานั่งอยู่เนี่ยเราก็แฝนพยุงปอดอยู่นะเนี่ยพยุงลำไส้กันอยู่เนี่ย เนี่ยต่างคนที่มานั่งเนี่ยก็มีลำไส้พยุงกันมาเนี่ย ข้างในมีไส้มีปอด แล้วก็มีอุจจาระปัสสาวะมีเลือดมีโครงกระดูกจริงไหมอย่างเนี้ย แต่เรามองไม่เห็นเราไม่คิดไม่พิจารณาเรามองเผินๆว่าสวยงาม ดังนั้นพุทธเจ้า ก็อีกเรื่องหนึ่งเคยใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกันหนามยอกเอาหนามบ่งกับคนที่ติดในเรื่องความสวยความงาม ก็คือพระนางรูปนันทา พระนางรูปนันทาก็เป็นน้องชายพระนันทะเนี่ยแหละ นะเรียกว่า เป็นหญิงที่มีความงามมาก จนได้ฉายาว่าชนบทกัลยาณี คือ เป็นคนงามยิ่งกว่าใครในแคว้นนั้น นะที่จะ ก็คงจะเป็นคนเดียวกับเจ้าสาวมั้งนะเพราะว่ากษัตริย์ศากยวงศ์เขาจะแต่งงานกันระหว่าง วงในกษัตริย์ด้วยกันเขาจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเชื้อสาย พี่น้องแต่งงานกัน เรียกว่า เป็น เป็นเรียกว่าเป็นฐานะเป็นน้องพุทธเจ้าแล้วแหละ คือพระนางเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ศรัทธาอยากบวชอะไรแล้ว ที่มาบวชเป็นภิกษุณีไม่ได้ศรัทธาจะบวชแต่ว่า เหตุการณ์มันบังคับเพราะว่าพอพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเสด็จมาโปรด พระประยุรญาติเนี่ยปรากฏว่า กษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็บวชกัน พระอานนท์ก็ดีพระ อนุรุทธะอะไรเนี่ยบวช รวมทั้ง พระนันทะพี่ชายก็ออกบวชแล้วก็ พระนางประชาบดีผู้เป็นมารดาก็บวชเป็นภิกษุณี นางก็เลยสังคมบังคับอ่ะ เนี่ย มันต้องบวชเหมือนกันเขาบวชกันทั้งนั้นก็บวช แต่ระหว่างบวชไปเป็นภิกษุณีอยู่ในสำนักของภิกษุณีเนี่ย ไม่เคยไปฟังธรรมพุทธเจ้า กลัวพุทธเจ้าจะแสดงธรรมตำหนิเรื่องร่างกายเป็นของไม่สวยงามเป็นของปฏิกูลเพราะรู้ว่าพุทธเจ้าสอนแบบนี้ นางเนี่ยหลงตัวเองมากเป็นคนที่ชอบติดในความสวย ไม่อยากฟังไม่กลัวพุทธเจ้าจะพูดเรื่องนี้ แต่ว่าฟัง บรรดาภิกษุณีที่ พากันไปฟังธรรมพระตอนเย็นๆพระเจ้าจะแสดงธรรมเนี่ย ภิกษุณีก็ดีภิกษุต้องก็ดีไปฟังธรรม ภิกษุณีก็จะมาเล่าให้ฟังโอ้ธรรมะพระเจ้าแสดงเนี่ยเหมือนเปิดของที่หงายเหมือนเปิดของที่ปิดไว้หงายของเหมือน ของที่ฟั่มเหมือนบอกทางที่คนหลงทางจุดดวงประทีปให้กับคนตาดีได้มองเห็นทาง นางก็อยากฟังเหมือนกัน แต่ก็กลัวพระองค์จะมาตำหนิเรื่อง เรื่องร่างกายเนี่ย อดรนทนไม่ได้วันหนึ่งไป นะแต่ว่าแอบไปอยู่ข้างหลัง กะว่าไม่ให้พระพุทธเจ้าเห็นไปอยู่หลังๆท้ายสุดหลังๆภิกษุณีทั้งหลายเนี่ย พุทธเจ้าขึ้นสู่ที่ธรรมาสน์นะพระองค์ก็ตรวจดูก็รู้ว่าวันนี้นาง รูปนันทามามาฟังธรรมด้วยเป็นภิกษุณีแล้ว พระองค์ก็รู้ว่านางเนี่ยติดยึดในความงามของตัวเองมาก เออต้องใช้หนามยอกกับหนามบ่งอีกเหมือนกัน พระองค์ก็เลยเนรมิต ให้มีหญิงสาวสวย นะวัยรุ่นอายุสิบหก นุ่งผ้าแดง ถือพัดโบกพุทธเจ้าอยู่ และพระองค์ก็รูปร่าง มีรัศมีสว่างไสวนางก็มองไปโอ้โหตะลึง เห็น รูปร่างพุทธเจ้าสวยงามด้วยแล้วก็มีหญิงที่สวยงาม กำลังพัดปฏิบัติอยู่ มองหญิงคนนั้นแล้วก็รู้สึกชอบมาก นึกเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วเหมือนเราตัวเราว่าสวยแล้วนะ เหมือนเรากับเป็นนางกาเทียบกับนางหงส์เลยนะ พระพุทธเจ้าเนรมิตให้สวยมาก นางก็มองติดติดตามมองหญิงคนนั้นไปพระพุทธเจ้าก็รู้กระแสจิตของผู้ฟัง พระองค์ก็ค่อยๆให้รูปนั้นแปลสภาพ จากหญิงวัยรุ่นเป็นหญิงกลางคนหญิงคลอดลูกหญิงอายุมากขึ้นชราแก่งอมลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ป่วยเจ็บนอนครวญครางแล้วก็ตายลงแล้วก็ขึ้นอืด ขึ้นพองน้ำเลือดน้ำหนองไหลหนอนชนชัย นางมองไปมองมาโอ้โห ร่างกายของหญิงนี้ เคยมีความสวยงามบัดนี้กลายเป็นของเน่าเปื่อยผุพัง นึกย้อนมาร่างกายของเราก็เป็นคงหนีความเป็นอย่างนี้ไม่พ้น ที่สุด พระพุทธเจ้าก็รู้พระองค์ก็แสดงธรรมนันทาเธอจงพิจารณาร่างกายนี้ เป็นเหมือน เรือนกระดูกข้างในเป็นโครงกระดูกมีอุจจาระปัสสาวะมันจะมีของปฏิกูลไหลออกอยู่มาเป็นประจำเนี่ย จงพิจารณาให้เห็นถึงความเป็นของไม่สวยไม่งาม พิจารณาให้เห็นว่าสังขารร่างกายนี้ไม่จีรังยั่งยืน สังขารของหญิงนี้เป็นอย่างนี้ฉันใดสังขารของเธอก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันที่สุดเธอก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นางก็มีความสังเวชสลดใจจิตก็สงบ ที่สุดก็ได้บรรลุธรรมพระองค์แสดงให้เห็นว่า สังขารนี้ที่จริงก็ว่างเปล่าจากสาระจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่จีรังยั่งยืนที่สุดนางก็ได้บรรลุเป็นอริยบุคคล เนี่ยเรียกว่า น้ำยอกเอาน้ำบ่ง ทำลายอวิชชาได้ทำลายความหลงได้ ด้วยความรู้เรียกว่ามีญาณ ญาณอย่างรู้ขึ้นมา เมื่อมีปัญญาเห็นความจริงขึ้นมาแล้ว ก็จะละ ละความหลงผิด นะจากเคยหลงว่าเป็นของเที่ยงก็เห็นชัดว่าเป็นของไม่เที่ยง จริงไหมสังขารร่างกายเนี่ยเที่ยงไม่เที่ยง นะ ปรวนแปรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเราประกอบด้วยอะไรบ้าง อวัยวะ เห็นไหมมีตา มีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีใจ เนี่ย แล้วก็ สิ่งที่ประกอบอยู่เนี่ย มีความแตกดับย่อยยับอยู่ตลอดเวลา เป็นของปรวนแปรตลอดเวลาไม่ต้องคอยให้สิ้นชีวิตนะแม้ขณะนี้มันก็ปรวนแปรตลอดเวลา แต่ว่าเราไม่เห็น เพราะเราไม่ได้เจริญภาวนา ถ้าเราได้เจริญสตินะพยายามกำหนดสติน้อมระลึกเข้ามาที่ร่างกายกำหนดเข้ามาที่กายที่ใจให้ตรงต่อสภาวะรูปธรรมนามธรรม ตรงต่อรูปตรงต่อนาม บ่อยๆเนืองๆเนี่ย รูปนามนี้ก็จะเปิดเผยความจริงให้เห็นก็จะแสดงความจริงความเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายให้ดู เรียกว่ารูปนี้ไม่เที่ยง นะรูปนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ใช่ไหมทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันต้องดับไปตลอด ตาหูจมูกลิ้นกายอวัยวะทั้งหลายเนี่ยแตกดับตลอดเวลานะ ที่เรานั่งอยู่ขณะนี้มันแตกดับตลอดเวลาแต่เราไม่เห็นมัน นอกจากเราจะปฏิบัติภาวนาอย่างกำหนดไปกำหนดเราจะเห็นความสลายแตกสลายจับด้วยญาณปัญญา นะ เมื่อสิ่งทั้งหลายเมื่อรูปเหล่านี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์มีความปรวนแปรเป็นธรรมดา ควรหรือที่เราจะยึดถือว่า รูปนี้เป็นเรา เราเป็นรูปรูปนี้อยู่ในเราเราอยู่ในรูป ปัญญาก็จะเกิดแจ้งชัดว่าเออรูปนี้ก็สักแต่ว่ารูป ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เนี่ยเรียกว่าเห็นรูปนามเป็นตามความเป็นจริงว่า เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ นี่คือความรู้นะความรู้แจ้งเห็นจริงที่เรียกว่าเป็นเป็นญาณเป็นปัญญาหรือเรียกว่าวิปัสสนาหรือเรียกว่าวิชา นะ จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยต้องอาศัยการปฏิบัติ นะอาศัยการ กำหนดรู้ นะคือสติ อันดับแรกก็คือฝึกฝึกการมีสติก่อนฝึกให้มันกำหนดที่ที่รูป นอกจากรูปแล้วมันก็มีเวทนา เวทนาก็คือเสวยอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเฉยๆมีไหม นั่งอยู่ขณะนี้เริ่มมีปวดมีเมื่อยหรือยัง ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เป็นทุกข์ สบายมีสบายกายสบาย